พี่น้อง <c oughs> กินต้มยำปลาคังอันนี้ส้มตำต้มยำปลาคังแล้ว,ว,ะกะวก็ได้ปลากระพงโอ้มาทเที่ยวเขื่อนด้วพี่น้อง เกินปลาตักมันตั้งอาหารกินมันบันมันแตะไม่ได้เลยนก รู้ไงว่าเก็บมาเก็บตนี่ยแล้วเขาขับมาบนมาดูแสดงว,ว่าไม่มีใครแล้วม,มีเจ้าเดียวไม่เต้องมีคนจำใจกินเออมีเจ้าเดียวหูขาดไว้จำตัว เอาเต็นแข็งดูเก <laughs> ็บน้ำปลาอร่อยอ่ะซู้ปลาบ้านเราไม่ไดประปลาอร่อยอยู่กินให้หมดแล้วหยกนะต้องสองร้อยนะ วางได้เดี๋ยวหากินเลยแค่ย่างจะถ่ายเลยนะั่นเหรอทีตเต็มไ่้ตัองอันนี้อ่ะ นุ่นได้ไปถิดคลิปอ่ะเขาหนังลูกไป,ปแบ่งแบ่งประชาอ่เครื่องรู้แล้วเนาะเจ็บบรรยากาศเย็นๆแต่ว่าไทยย้อนไปพุ่น คล้ายยอนไปหาน้บาบ่ได้พี่น้องคอยต้องค้ายยอนหลังประยกผ่าเท่าเท่า,ทา,ทาออกบรรยากาศาออกไปกินข้าวนอกสถานที่อย่างนี้ก็ดีดีนเนาะไปต้นไม้แล้วก็นั่งกินอย่างเงี้ยแต่มันต้องมีโซ๊ใช่ไหมไม่มีโต๊ะนั่งไม่ได้ ไม่เห็นร้อนเลยพี่น้องต้งยมยำปลาคังอะไรก็ไม่ร้อนเลยปกติมาถึงเรานะี่มันน่าจะร้อนนะนะั่นแหละแต่คนนั้นก็นั่งกินคนเดียวต้ยมยำมันก็ร้อนอยู่ตอนแรกอะ่ะเขาใสใ่ให้ประดับความสวยความงามหมดอืม ตำข่ววเธอตำขั่วเธอซอยกินได้ด้วยตำขั่วพี่น้องตำขั่วยัยงมีลองอะไไม่ได้กินตำขั่วกินข้าวเยอะแล้วนะั่งเช้าเนี่ยมันอยากกินแป้งเยอะกิเนยเนยอะมากไป หัวปลาคังลองกินหัวมาดูดี่อุย้ยอุ้ยมันจะกระโดดกินหัวปลาคังเลยเรามาล่ะเห็นให้น้อยัปโอ้ยโอ้ยไปตัดอีกเด้อกี่นาทีแล้วนะ่ะ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ share, ให้เด้อๆจ้า